นี่คือเรื่องราวการให้ทานครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครับ เป็นบททดสอบที่สะเทือนไปทั้งจักรวาลเลยทีเดียว เรื่องนี้เริ่มต้นบนสวรรค์ครับ เมื่อท้าวสักกะเทวราช คิดจะทดสอบบารมีของพระเวสสันดร หลังจากที่พระเวสสันดรทรงให้ลูกๆเป็นทานแล้ว ทั้งสองพระองค์ก็ใช้ชีวิตอย่างสงบในป่า แต่ว่าบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดกำลังจะมาถึง ท้าวสักกะปลอมตัวเป็นพราหมณ์ชรา เดินทางมาหา พระเวสสันดรก็ต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ เอาผลไม้หวานๆ น้ำเย็นๆมาให้ แล้วพราหมณ์เฒ่าก็เอ่ยคำขอที่ไม่มีใครคาดคิด เข้ามาเพื่อขอพระนางมัทรี เชื่อไหมครับว่า พระเวสสันดรไม่ลังเลเลย กลับรู้สึกยินดีที่จะได้ทำทานครั้งยิ่งใหญ่นี้ นี่แหละครับ คือมหาทานครั้งสุดท้าย เพื่อการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดของพระองค์ และในวินาทีนั้นเอง ทั่วทั้งแผ่นดินก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปหมดเลย ส่วนพระนางมัทรีก็ยืนสงบนิ่ง ไม่โกรธ ไม่กลัว เข้าใจและพร้อมร่วมอนุโมทนาในทานบารมี พอเห็นแบบนั้น พราหมณ์ก็คืนร่างเดิม ที่แท้คือท้าวสักกะที่มาทดสอบนั่นเอง ท้าวสักกะจึงถวายพระนางมัทรีคืนให้ แล้วก็ชื่นชมที่ทั้งสองพระองค์ผ่านบททดสอบได้ และเพื่อเป็นรางวัลก็ได้มอบพรวิเศษให้ถึง 8 ข้อด้วยกัน ซึ่งพระทุกข้อที่ทรงขอก็ไม่ใช่เพื่อตัวเองเลย แต่เพื่อประชาชนและครอบครัวทั้งนั้น เสียงสรรเสริญแซ่ซ้องดังไปทั่วทั้งสวรรค์เลยครับ เป็นการให้ที่แม้แต่เทวดาก็ยังทำได้ยาก เรื่องนี้สอนเราว่า การกระทำของเรานี่แหละครับ โดยเฉพาะการให้จะเป็นตัวกำหนดชีวิตเราในอนาคต มันแสดงให้เห็นว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลย เรื่องนี้ก็เลยชวนให้เรากลับมาคิดนะครับว่า แล้วการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราคืออะไร ถ้าเรื่องนี้ให้แรงบันดาลใจดีๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ